ช่วงเวลาที่ไม่มีการ Replay นะครับ เป็นยังไงนะครับ ผมอยากจะถามทุกคนในที่นี้นะครับว่า เอ๊ะทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถึงพิถีพิถันกับการชงชาจังเลยนะ คำตอบคืออะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่การชงชาครับ แต่ทุกการชงเนี่ย ทุกการยกถ้วยชาเนี่ยทุกการนั่งตรงกันข้ามกันเนี่ยมันอาจเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เขาจะได้เจอกัน นะครับ นี่คือปรัชญาที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าอิชิโกะอิชิเอะไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าประมาณนี้แหละ คือหมายถึงชั่วขณะเดียวที่ไม่เคยซ้ำหรือพูดง่ายๆมันก็คือ 1 วินาทีที่เปลี่ยนชีวิตได้นะครับ คือช่วงเวลาที่ไม่มีการ Replay และอาจจะเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวที่พลิกชะตาได้นะครับ ลองนึกถึงภาพซามูไรดูครับ เขาออกรบทุกวันเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือไม่นะครับ แต่ถ้าได้กลับมานั่งจิบชากับสหาย เขารู้เลยว่านี่อาจเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกถ้วยชาต้องพิถีพิถันที่สุดนะครับ ต้องใส่ใจรายละเอียดที่สุดนะครับ และต้องดื่มด้วยหัวใจที่รู้ว่าเวลานี้มีค่าเกินกว่าที่จะปล่อยผ่านไปนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ เวลาวารีวจีโอกาส มันพลาดไปแล้วไม่อาจหวนคืน พลาดไปแล้วไม่อาจหวนคืน เอาคืนไม่ได้ครับ วินาทีตรงหน้ามันไม่เคยย้อนกลับมาอีกเลยนะครับ และในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้มีปุ่มที่ให้เรากด Replay นะครับ เริ่มใหม่ไม่ได้นะครับ ผ่านแล้วผ่านเลย มีคนแอบมาดูไลฟ์ของเราด้วยนะครับ แล้วถ้าโยงมาที่ธุรกิจแอมเวย์ที่กัปตันเปาหรือหลายๆ คนกำลังทำผมอยากจะลองถามคุณว่า เอ๊ะ ถ้าวันนี้คุณได้เจอใครสักคน ที่ อาจจะเป็นครั้งเดียวที่เขาเปิดใจฟังคุณ หรือวันนี้อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆ นี้ให้กับคุณนะครับ แล้วถ้าคุณพลาด คุณอาจเสียโอกาสที่เปลี่ยนทั้งชีวิตไปตลอดกาลเลยครับ ไม่ใช่แค่ชีวิตของคุณ ชีวิตของคนที่คุณไปนั่งเล่าให้เขาฟังด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าทำให้การพูดคุยเป็นแค่เรื่องธรรมดา อย่าทำให้การเปิดโอกาสเป็นแค่เรื่องเล่นๆนะครับ จงทำให้ทุกการเจอเป็นโอกาสที่พิเศษที่สุด เป็นการให้ที่พิเศษที่สุดนะครับ จงเล่าเรื่องราวด้วยหัวใจออกมาจากใจของเรานะครับ และจงทำให้วันนี้เป็นหนึ่งวินาทีที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง และถ้าคุณทำได้แบบนี้นะครับ วันธรรมดาธรรมดาจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นวันที่พิเศษที่สุดนะครับ และอาจเป็นวันที่ พลิกชะตาทั้งชีวิตของคุณและของเขาได้เลยตลอดชีวิต สวัสดีครับ